บ้านเทอร์โบ 3,000 ครับ
ต่อให้ครับชั่วโมงหนึ่งนะครับสำหรับรถ Vigo ที่มา ใช้ต่อให้1 ชั่วโมง
1.872 ครับ 12.4 12.464 ครับ 12.464 180 1816 ครับ 12.391 ครับ 12.391 60 ฟุต 1.816 ครับ ความเร็ว 178เรียกไม่มีใครเข้าครับเปิดรุ่นมัดรวมไปเลยครับจบครับจะได้ไม่เหงาครับมาดูครับ ไม่บอกรุ่นแล้วครับวิ่งรวมกันหมดทุกรุ่นเลยครับ18 1872ครับ โอ้โหว้าวครับ 12.474ครับ มาครับคันนี้ครับ
ด้านหลังของไทยวิ่งรุ่นไหนครับถ้ายังไม่พร้อมเอารถออกนอกแข่งได้เลยนะครับถ้ายังไม่พร้อมเอารถออกได้เลยนะครับ
คันนี้ครับช่างแม่ง
เพราะบริเวณนั้นเป็นที่จอด
2029ครับ มีละอองฝนมาแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไงก็ฝนตกไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบมีแค่ไหนวิ่งแค่นั้นผมบอกแล้ว ละอองฝนมาแล้วไม่ต้องรีบมีแค่ไหนวิ่งแค่นั้น
วิ่งแค่ไหนแค่นั้นครับเพราะว่าเรียกรถแล้วไม่มีใครเข้าเลย รถเพียบเลยแต่ไม่มีใครเข้า มาแล้วครับละอองฝน วิ่งสู้ฟัดกันไปครับทีนี้ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวฝนมาไม่มีใครเชื่อ
ออกไม่ไหวแบบนี้ครับกับเวลา 13.544 กับ 60 ฟุต 2.260 ครับความเร็ว 180
ต่อเรื่องเลยครับยังได้อยู่ครับตอนนี้หิมะตกเฉยๆครับไม่ใช่ฝนนะครับเป็นหิมะนะครับ ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวฝนลงปล่อยเลยเอาให้จบรุ่นนี้ก่อนปล่อยเลย พร้อมเข้าได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวฝนลงไม่ได้วิ่งอย่างน้อยเอาให้ฝนลง
1691ครับยกไปแล้ว 12806 1836ครับ
เอาครับต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลยยังไงเอาให้จบก่อนรุ่นนี้ให้จบเลย
11829ครับ 13.058 ครับ 1871 ครับ 12.030 ครับ 12.030
อันต่อไปครับ
1604ครับ 10.903 10.903 1604ครับความเร็ว203ครับ20อ้าว2085โอ้ย 1.900 ครับ60 ฟุต 12.560 ครับ 12.560 174 1737 ตรงนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าวะ 2179ครับ อ้าวยกไปแล้ว